Raindrop on the blacktop, hot stuff, feeling like a robot.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวน้ำหอมจากค่าย Azzaro ครับ นั่นก็คือ Azzaro Wanted Tonic นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยออกวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็ได้อภินันทนาการมาจากร้าน GanAeng Perfume นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะครับ เขาก็จะมีเป็นเพจ Facebook เนาะ ก็จะมีน้ำหอมราคาย่อมเยานะฮะ ขายอยู่ค่อนข้างเยอะเลยทั้งขวด tester แล้วก็ขวดที่เป็นขวดซีลเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาแบ่งมาให้ใช้ประมาณ เกือบ สิบมิลลิลิตร น่าจะ สิบมิลลิลิตร นะประมาณนี้นะครับ ก็ลองใช้อยู่หลายวันเหมือนกันครับ เป็นกลิ่นที่แบบว่าเหมาะกับหน้าร้อนประเทศไทยมากๆนะครับ แล้วก็ให้ความแตกต่างและเสน่ห์ที่ค่อนข้างจะเย้ายวนตามสไตล์ของ Azzaro Wanted เลยนะครับ เพียงแต่ว่ากลิ่นของเขาเนี่ยจะเป็นคนละโทนกับ Wanted ตัวที่เป็น อี ดี ที กับตัวที่เป็น By Night นะ ตรงนั้นเนี่ยจะออกหวานออกแบบว่า อ่า spicy ค่อนข้างแรงนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างออกไปในโทนที่สะอาดสะอาดและมีความแปลกพอสมควรครับ Azzaro Wanted นะครับ Tonic ออกวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบ นะครับ ประมาณต้นต้นปีนะ แล้วก็ออกวางจำหน่ายเนี่ยในรูปแบบของ Eau de Toilette นะครับ มีทั้งหมด สอง ขนาดด้วยกันก็คือ ห้าสิบ และ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ครับ คอนเซปต์นะครับจะเป็น Woody Spicy Fragrance for Men นะ ตรงนี้เนี่ยมี Top Note เป็น lime หรือว่ามะนาวนะครับ ตัวเดียวเลยนะครับ Middle Note เป็น Ginger หรือว่าขิงนะครับ แล้วก็ Base Note เป็น Patchouli นะ หรือว่าพิมเสนนะครับ มีแค่ สาม ตัวเลยนะครับ แต่ว่ามิติของกลิ่นเนี่ย ผมว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะทำออกมาได้แปลก แล้วก็ดูซับซ้อนพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ กลิ่นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับ Wanted Tonic นะครับ เปิดออกมาเนี่ยกลิ่น มันจะออกเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะให้ความรู้สึกเย็นวาบเลยนะ แล้วก็ตามมาด้วยกลิ่นที่แบบอมขมแบบเปลือกมะนาวชัดเจนมากๆนะครับ ตั้งแต่โน้ตแรกเลยนะ เป็นกลิ่นที่แบบว่าเหมือนกับ tonic water เลยครับ ถ้าเกิดใครเคยดื่ม tonic water นะครับ ก็จะรู้ว่ามันเป็นกลิ่นที่แบบว่าค่อนข้างจะให้ความรู้สึกของเปลือก citrus ที่ค่อนข้างจะขมๆนะครับ ซึ่งเราสามารถทำกินเองได้นะ โดยการที่แบบว่าฝานเปลือกตัวอะไรนะ มะนาวหรือว่าจะเป็นเลมอนก็ได้นะครับ เอาใส่น้ำแร่หรือว่าน้ำโซดาเอาไว้อะไรประมาณนี้ มันก็จะได้กลิ่นที่แบบว่าค่อนข้างจะเป็นอะไรที่สดชื่นมากๆเลย แล้วก็เป็นอะไรที่เหมาะกับหน้าร้อนมากๆ คือหน้าร้อนดื่มโทนิกเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า เอ่อสดชื่นมากๆเลยนะครับ กลิ่นของเขาจะคล้ายๆกับตัวนั้นเลยนะ แต่ว่าจะเป็นโทนิกที่เป็น lime หรือเป็นมะนาวนะครับ ไม่ได้เป็นตัวเลมอนนะ ซึ่งโดยปกติเนี่ยโทนิกทั่วไปมันก็จะอาจจะออกกลิ่นที่เป็นเลมอนบ้างนะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะออกมะนาวเลยนะครับ แล้วก็จะตามมาด้วยกลิ่นที่ค่อนข้างจะให้ความรู้สึก อ่าเย็นๆนะครับเหมือน patchouli แต่ว่ามันจะไม่เหมือนกับ ตัว patchouli ที่แบบว่าเอาไว้ดมอะฮะคือมันจะออกแนวเป็นกลิ่นที่เหมือนเป็นไอน้ำเย็นๆเหมือนไอน้ำแข็งอะไรประมาณนี้นะแล้วก็จะมีกลิ่นที่เป็นขิงที่ให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างจะอมหวานอมซ่านะแต่ว่าตอนแรกๆเนี่ยจะให้ความรู้สึกค่อนข้างจางนิดนึงคือกลิ่นไม่ค่อยอมหวานสักเท่าไหร่จะออกจางๆนะฮะกลิ่น feeling ในตอนเปิดนะครับจะให้ความรู้สึกที่แบบว่าเย็นสบายนะครับผ่อนคลายแล้วก็ทันสมัยด้วยมีความเป็น metallic เบาๆนะกลิ่นจะมีความเป็นน้ำๆเลื่อมๆนิดนึงนะฮะลื่นๆอะไรประมาณนี้นะเมื่อดมแบบนี้จะรู้สึกเลยว่ากลิ่นมันจะออกแนวเป็นกลิ่นที่ออกแนวลื่นๆนิดนึงนะคือแบบให้ความรู้สึกเหมือนเป็นน้ำอ่ะเป็นน้ำที่มีแบบว่ามีมวลนิดนึงอะครับตัวกลิ่นนะซึ่งเป็นอะไรที่ดูดีมากๆเลยนะแล้วก็ตามมาด้วยกลิ่นที่เป็นลักษณะของขิงคือผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงนะครับขิงมันจะเริ่มหวานขึ้นไงคือเป็นขิงที่ออกหวานแล้วก็มีเสน่ห์มากๆนะครับกลิ่นนี้เนี่ย จะมีเสน่ห์ตอนประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงผ่านไปแล้วนะจะค่อนข้างเป็นกลิ่นที่ให้ความเซ็กซี่มากๆแต่เป็นความเซ็กซี่อยู่ในโทนที่แบบว่าสบายๆแล้วก็ดูแบบว่าเป็นอะไรที่ผ่อนคลายแล้วก็เหมาะกับหน้าร้อนมากๆคือหน้าร้อนฉีดกลางแจ้งนี่สุดยอดมากๆนะฮะกลิ่นนี้คือจะเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกเป็น citrus ซึ่ง มันไม่ได้ขมมากจนเกินไปแล้วมันก็ให้ความรู้สึกที่เป็นน้ำๆนะฮะแล้วก็กลิ่นไม่ได้ฉุนด้วยคือกลิ่นเนี่ยมันจะออกแนวแบบ เป็นกลิ่นที่เหมือนโชยมาเรื่อยๆนะครับ performance ค่อนข้างดีเลยตัวนี้นะกลิ่นตรงข้อพับนะครับเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างฝาดเบาๆแล้วก็จะมีกลิ่นขิงที่ออกหวานอมซ่านิดๆนะครับแล้วทนด้วยนะคือกลิ่นบนข้อพับของเขาเนี่ยจะออกเป็นขิงหวานอมซ่าเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงชัดๆเลยนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างทนเลยทีเดียวแต่ว่าพอผ่านไปสักสองชั่วโมงไปแล้วนะกลิ่นบนข้อพับมันจะเริ่มเป็นอะไรที่แห้งๆนิดนึงแล้วก็ เป็นอะไรที่ออกฝาดๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะไม่ค่อยได้กลิ่นสักเท่าไหร่นะส่วนกลิ่นบนเสื้อผ้าไม่ต้องพูดถึงเลยครับฉีดปุ๊บไม่ได้กลิ่นเลยนะครับแต่ว่าผ่านไปสัก สองถึงสาม ชั่วโมงกลิ่นบนเสื้อผ้าเนี่ยจะเริ่มเหมือนกลิ่นผิวในตอนฉีดแล้วติดนานกว่า สิบสอง ชั่วโมงเลยคือนานมากๆนะครับก็แนะนำให้ฉีดดีกว่านะเพราะว่าฉีดบนเสื้อผ้าเนี่ยพอมันมาเจอเหงื่อปุ๊บมันจะมีกลิ่นที่แบบเป็น citrus แล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบเป็นขิงซ่าๆนะครับแบบว่าใสๆสดใสนะออกมาแบบให้เราได้กลิ่นกันแบบสดชื่นสดชื่นตลอดเวลาเลยนะครับตรงนี้แนะนำให้ฉีดบนเสื้อผ้าและบนผิวด้วยนะอืมกลิ่นพอ stable แล้วนะครับจะเป็นกลิ่นผิวที่ค่อนข้างให้ความรู้สึกที่เป็นขิงอ่ะ คือดมอย่างเงี้ยจะให้ความรู้สึกที่เป็นขิงที่ออกหวานแล้วก็มีความซ่าๆนิดๆนะฮะแล้วก็มีความอมขมของมะนาวนะครับแล้วก็กลิ่นที่โชยออกมาเนี่ยจะให้ความรู้สึกของน้ำเย็นๆเป็นกลิ่นเย็นๆของ patchouli ซึ่งมันไม่ออกเป็นพิมเสนนะคือมันออกเป็นอะไรที่ ดูเหมือนเป็นวัตถุเย็นๆนะเออนั่นแหละครับก็จะออกมาตลอดเวลาเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นกลิ่นโทนมันจะคล้ายๆกับ Dolce Gabbana Light Blue นะแต่ว่า กลิ่นเนี่ยมันใช้ง่ายกว่า Light Blue ผมว่ามันเป็นอะไรที่มันไม่คาวทะเลเหมือน Light Blue นะตัวเนี้ยเออแล้วมันก็ไม่ได้เลมอนปรี๊ดจนกระทั่งแบบให้ความรู้สึกว่ามันจะมีความเปรี้ยวอะครับคือกลิ่นเนี่ย มันไม่ออกเปรี้ยวเท่าไหร่นะคือมันจะออกเป็นกึ่งเปรี้ยวกึ่งหวานนะครับสำหรับตัวกลิ่นบนผิวนะซึ่งเป็นอะไรที่ดูสร้างสรรค์มากๆแล้วก็เป็นกลิ่นที่ บอกตรงๆเลยว่าดมปุ๊บเนี่ยให้ความรู้สึกดีมากๆเลยคือมันให้ความคะแนนค่อนข้างยากนะคือตอนแรกผมจะรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่แบบดูธรรมดานะแต่ว่าพอผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกเป็นกลิ่นที่สดชื่นแต่เซ็กซี่ได้นะซึ่งมันเป็นอะไรที่อาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะครับเพราะว่าปกติน้ำหอมที่ออกแนวสดชื่นเลยเนี่ยบางทีมันออกจะไม่เซ็กซี่เท่าไหร่นะคือทำไม่ดีก็ไม่เซ็กซี่ส่วนใหญ่มันจะออกเป็นแนวแบบดูสบายๆเกินไปด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยสดชื่นด้วยนะฮะเซ็กซี่ด้วยแล้วก็มีมิติที่แบบว่าดูแบบเย้ายวนแบบคล้ายๆกับตัวของไวน์แต่ว่ามันไม่ได้เป็นกลิ่นที่แบบ คือมันไม่ได้เป็นกลิ่นเดียวกับไวน์อะแต่มันให้ความรู้สึกเดียวกันคือมันให้ความรู้สึกแบบเป็นกลิ่นที่ดมแล้วให้ความรู้สึกดึงดูดนะฮะมากๆเลยคะแนนของ scent นะครับตรงนี้ให้อยู่ที่ สี่จุดห้า ดาวนะครับเป็น Good and Great Scent นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ให้เย็นสบายนะครับแล้วก็มีความกลมกลืนคือกลิ่นเนี่ยมันจะไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่นะคือมันจะดูกลมๆอะลักษณะของกลิ่นนะครับเป็นอะไรที่ไม่ได้มีโน้ตที่แบบคมๆออกมาสักตัวหนึ่งนะแต่ว่ามันให้ความรู้สึกที่มีความแตกต่างแล้วก็มีความเซ็กซี่นะครับ ในตอนท้ายๆด้วยนะครับเป็นกลิ่นมิติที่แบบว่า ไม่คมนะคะแต่กลมกลืนแล้วก็ดูดีนะฮะดูสบาย มากๆนะฮะสำหรับตัวกลิ่นนี้คือเป็นกลิ่นที่ยิ่งดมยิ่งชอบนะฮะตัวนี้คือแรกๆอาจจะรู้สึกงงๆนิดนึงนะคือมันจะคล้ายๆกับตัวแบบว่าเออ Light Blue อะแต่ว่ามันพูดถึงมันก็ กลิ่นมันดูเบากว่าแต่มันก็ดูใช้งานง่ายกว่าและอีกอย่างคือกลิ่นมันโชยตลอดเวลาด้วยไงอืมมันก็เลยรู้สึกว่ากลิ่นนี้เนี่ยยิ่งนานไปมันยิ่งโอเคค่ะ versatility นะครับตรงนี้ให้สี่ดาวนะครับเป็นอ่า casual everyday นะตรงนี้เนี่ยกลิ่นไม่ทางการเลยนะครับคือเหมาะกับบรรยากาศพักผ่อนริมทะเลนะฮะกิจกรรมกลางแจ้งแล้วก็อากาศร้อนๆนะครับตรงนี้สปอร์ตได้สบายๆเลยแต่ไม่เหมาะกับเหตุการณ์ที่เป็นทางการหรือว่าเดทเนี่ยก็คงจะต้องเป็นเดทที่ค่อนข้างจะอยู่ outdoor นิดนึงนะครับอาจจะเป็นเดทริมทะเลหรือร้านอาหารริมทะเลหรือว่าแดดจัดๆอะไรประมาณนี้นะไม่เหมาะกับกลางคืนนะครับเพราะว่ากลางคืนเนี่ยกลิ่นมันจะดูเป็นอะไรที่ดูจะสดใสเกินไปอ่ะคือมันจะเหมือนน้ำหอมที่ใช้กับหน้าร้อนมากๆเลยแล้วมันก็จะมาอยู่แบบ กลางคืนมันจะดูไม่เข้ากันสักเท่าไหร่นะฮะตรงนี้เนี่ยเหมาะกับหน้าร้อนนะครับอากาศโปร่งนะฮะแล้วค่อนข้างจะแบบว่ามีแดดแรงจะดีมากๆเลยสำหรับตัวนี้นะครับ Versatility เลยให้คะแนนอยู่ที่สี่ดาวครับคือจริงๆแล้วเป็น everyday use ใช้ได้ทุกวันก็ได้นะเพราะว่ากลิ่นของเขาเนี่ยเป็นกลิ่นที่ไม่ทำร้ายใครเนอะเป็นกลิ่นที่ดูแบบว่าใช้เมื่อไหร่ก็ได้นะมันไม่ได้หวานเกินไปมันไม่ได้เปรี้ยวเกินไปแล้วก็ ตัวความสดชื่นของมันเนี่ยจะเป็นลักษณะของความแวบๆอะครับคือมันไม่ได้เป็นกลิ่นที่แบบว่าจะเย็นซ่าพุ่งฟุ้งกระจายอะไรประมาณนั้นนะคือมันจะให้ความรู้สึกเหมือนมีไอน้ำที่ออกขมอมเปรี้ยวนะครับนิดๆนะครับอยู่บนผิวแล้วก็เหมือนกับมีกลิ่นเย็นๆเป็นแผ่วๆเบาๆตลอดเวลานะฮะตรงนี้เนี่ยก็เป็น performance ที่ค่อนข้างดีครับ performance นะครับฉีดปุ๊บเนี่ยมันจะกระจายตัวค่อนข้างไกลนะคือฟุ้งมากๆเลยนะครับแล้วก็กลิ่นจะชัดอยู่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับระยะการกระจายตัวของกลิ่นเนี่ยไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่คือมันจะค่อนข้างจะเหมือนกับอาจะบางๆเบาๆนะครับแต่ว่ามันก็อยู่ประมาณหนึ่งฟุตถึงหนึ่งฝ่ามือประมาณเนี้ยคือหนึ่งฝ่ามือถึงหนึ่งฟุตนะครับแล้วแต่ความร้อนของอากาศเนาะยิ่งอากาศร้อนมากยิ่งเหงื่อออกมากเนี่ยยิ่งกระจายตัวดีมากนะครับตัวนี้ก็เลยให้ performance นะครับอยู่ที่ สี่จุดห้า ดาวครับเพราะว่า ผ่านไปแล้วเนี่ยหลังจากสามชั่วโมงไปแล้วนะครับต่อให้มันแบบว่าแห้งแค่ไหนนะมันเจอความร้อนมันเจอน้ำยังไงกลิ่นมันก็ออกอีกนะครับแล้วค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ออกได้อย่างชัดเจนด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยจึงมีความรู้สึกว่า performance ของเขากระจายตัวได้ดีมากๆเลยนะครับแต่อาจจะมีบางจุดบางอารมณ์ที่แบบว่าอยู่ดีๆมันก็เหมือนกับหายไปบ้างนะแต่ว่ายังไงยังไงนะครับไม่เกินห้านาทีเนี่ยต้องได้กลิ่นแน่นอนคือมันจะเป็นกลิ่นที่แบบเหมือนโชยๆแวบๆครับตลอดเวลาเลยสำหรับตัวนี้นะแต่ว่าอาจจะบางๆหน่อยนะครับสำหรับคนที่ฉีดค่อนข้างน้อยเนี่ยหรือว่าประมาณสักหนึ่งสเปรย์เนี่ยอาจจะแบบว่า ได้กลิ่นแวบๆนะครับแต่ผมแนะนำให้ฉีดประมาณ สองถึงสาม สเปรย์นะครับตัวนี้จะกำลังดีเลยทีเดียว Long lasting นะครับตรงนี้นะครับกลิ่น work อยู่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงหรืออาจจะห้าชั่วโมงคือกลิ่นเนี่ยมันจะเหมือนกับถ้าดูตามอินโฟกราฟิกผมจะขึ้นว่ามันเป็นอ่า สามถึงห้า ชั่วโมง plus ใช่ไหมหรือ สี่ถึงห้า ชั่วโมง plus plus เนี่ยคือมันเป็นกลิ่นที่อยู่บนผิวได้นานนะครับแล้วก็มันเหมือนกับจะโชยแรงๆเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงแรกแล้วชั่วโมงที่ห้าที่หกก็จะโชยเบาๆนะฮะแล้วก็จะติดผิวอย่างเงี้ยคือโชยอย่างเงี้ยต่อไปนะฮะนานกว่าแปดชั่วโมงเลยทีเดียวนะแล้วกลิ่นเนี่ยมันก็เหมือนกับจะไม่หายไปจากผิวเลยอ่ะคือค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ทนมากๆนะครับแต่ว่าในช่วงชั่วโมงที่ห้าที่หกมันจะค่อนข้างเบานิดนึงนะฮะจึงให้คะแนนของ long lasting หรือว่าความคงทนอยู่ที่ สี่จุดห้า ดาวครับยังไม่ถึงห้าดาวนะแต่ถ้าเทียบกับตัว Wanted นะครับที่เป็น อี ดี ที กับ Wanted by Night ในตรงนั้นเนี่ยผมขอให้ห้าดาวไปเต็มๆเลยครับเนื่องจากว่ากลิ่นเนี่ยคมชัดและแบบว่าหวานชัดเจนมากๆนะครับแม้จะสิบสองชั่วโมงไปแล้วนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างจะเหมือนกับโอเคจริงๆเนี่ยอยู่ประมาณแปดชั่วโมงนะครับแต่ว่ากลิ่นบนเสื้อผ้าเนี่ยจะบอกว่าเลยสิบสองชั่วโมงไปแล้วก็ยังได้กลิ่นอยู่นะครับกลิ่นบนผิวก็เช่นกันครับคือเลยแปดชั่วโมงไปแล้วกลิ่นก็ยังจะบางๆอยู่คือคงทนมากๆนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีข้อระวังในการฉีดนะฉีดได้มากตามใจชอบเลยเพราะว่ากลิ่นของเขาไปในโทนที่ค่อนข้างจะมีความสะอาดแล้วก็สดชื่นเนี่ยฮะคือมันจะไม่หวานจนเกินไปแล้วก็ไม่ทำให้เวียนหัวเหมือนตัว อี ดี ที อะนะ อี ดี ที นี่ถ้าเกิดว่าฉีดเยอะเกินไปเวียนหัวมากๆนะครับตัวที่เป็น By Night ก็เช่นกันครับฉีดเยอะเกินไปก็จะหวานเวียนหัวเลยทีเดียว แต่ว่าตัวนี้เนี่ยฉีดสัก ห้าหก สเปรย์ก็ไม่เป็นไรครับคือสามารถฉีดได้ตามใจชอบเลยทีเดียวนะครับแล้วแต่ว่าต้องการความฟุ้งกระจายแค่ไหนเนาะราคานะครับหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ก็ประมาณเดียวกันนะครับซื้อออนไลน์อยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทหรือ พัน กว่าบาทนะครับประมาณนั้นนะอ่าก็จะเป็นราคาที่ค่อนข้างย่อมเยาเลยทีเดียวนะครับเทียบกับความแบบว่าคงทนขนาดนี้แล้วก็กลิ่นที่ค่อนข้างจะแบบว่าฟุ้งกระจายได้ดีในหน้าร้อนด้วยเนี่ยแล้วเป็นกลิ่นแนว citrus ที่ทนเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่คุ้มพอสมควรเลยทีเดียวทีนี้ราคาบนเคาน์เตอร์จะประมาณเท่าไหร่ก็จะประมาณ สามพันหกร้อย สามพันแปดร้อย ถึง สี่พัน ประมาณนี้นะครับเท่าๆกับตัวที่เป็น Wanted อี ดี ที เลย ตรงนี้นะครับผมว่าซื้อลดราคาได้ก็ดีนะครับเพราะว่าตัวกลิ่นเองเนี่ยถามว่ามันแบบว่าเอ่อ Wanted แล้วมันต้องมีจริงๆไหมคือตัวนี้อาจจะไม่ต้องมีก็ได้นะถ้าคนที่มีแบบว่า Light Blue Sun Light Blue อ่าหรือว่า Light Blue Intense อยู่แล้วนะครับอาจจะไม่ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยกลิ่นจะไม่ได้เย็นสะใจเท่าตัว Light Blue นะอืมแต่ว่ามันจะเป็นโทนโทนเดียวกับ Light Blue แล้วก็จะเป็นโทนโทนเดียวกับตัว Azzaro Chrome นะฮะตัวนี้อืมแต่ว่ามันจะไม่ได้แบบว่าโอ้โหเปิดมาแล้วเย็นฟุ้งเหมือนแบบโครมเลยอันนี้อันนี้จะไม่ใช่ประมาณนั้นนะคืออันนี้มันจะออกแนวเป็นความแบบเป็นน้ำน้ำเลื่อมๆนะครับมีความแบบสดชื่นของ citrus และขิงซ่าๆนะมีความเย็นแต่ว่ามันจะมีความ ให้ความรู้สึกเหมือนผิวน้ำที่ค่อนข้างจะมีความนิ่งๆอุ่นๆด้วยนะฮะตรงนี้ซึ่งมันก็จะเป็นลักษณะของกลิ่นโทนที่แบบว่าผมว่ามีความซับซ้อนและมีเสน่ห์พอสมควรนะคือมันมีความ อบอุ่นในตัวเองแล้วก็มันก็มีความเย็นสบายในตัวเองด้วยนะครับตัวนี้เป็นอะไรที่ผมว่าให้ในเรื่องความเซ็กซี่ได้ดีมากๆเลยแต่ถ้าเกิดว่าต้องการแบบ ใช้ Azzaro เหมือนกันแต่ว่าต้องการแค่ความเย็นเอาแบบสะใจเลยเย็นๆเลยเนี่ยผมแนะนำให้ไปใช้ตระกูลโครมแล้วตรงนั้นจะโอเคกว่าคือจะให้ความรู้สึกเย็นซาบซ่ากว่านะฮะส่วนตัวนี้เนี่ยจะเน้นเซ็กซี่ตามแบบฉบับของ Wanted นะครับตรงนี้ อ่า Azzaro Tonic นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ชอบนะครับแล้วก็คิดว่าอยากเก็บเหมือนกันถ้าเกิดว่าเก็บตัวอื่นแล้วนะคือตรงนี้ไม่รีบสักเท่าไหร่นะครับแต่ถามว่ามีไว้โอเคไหมก็โอเคนะครับหน้าร้อนประเทศไทยเราแบบนี้เนี่ยน่าใช้มากๆนะครับแล้วสำหรับใครนะครับที่เคยใช้กลิ่นนี้หรือว่าเคยลองนะครับคิดเห็นอย่างไรกับกลิ่นนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและอย่าลืมครับใครที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับสามารถพูดคุยกันได้ผ่านทาง Facebook และ Instagram แอท อินเซนส์ ที เอช ได้เช่นเคยครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันบาย